มากมายแม้แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้
สวัสดีครับ
โอ้
เราจะพามาดูการ์ตูน
เห็นไหมล่ะมันยังไม่เสร็จเลย
เรื่อง จีจีบอทนะครับ
เฮ้อแค่ดูจะไม่รู้ได้ไงอะเราต้องลองดู
ไปดูกันเลย
มันจะยังหมักไม่เสร็จอะรสชาติยังหวานไม่เต็มที่อะ ดูดูเสียไปกันเถอะ
ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
ไอ้โอ้ยโอ้ยวุ่นวายจริงๆน่ารำคาญที่สุดเลยแบบนี้ฉันจะคิดหาวิธีเอาหินแร่เวลามาได้ยังไงอ่ะฮะ ปิดประตูซะเลยดูซิว่าจะวุ่นวายได้อีกไหม
ถ้าใส่ผลไม้เพิ่มน่าจะอร่อยกว่านี้
มันจะติดๆดับๆหน่อยนะครับ
อ๋อต้องเพิ่มเวลาการหมักอีกแล้วอ่ะ
ฮะเมื่อกี้ทำไมนายไม่ห้ามฉันไว้อะฉันไม่อยากรอแล้วนะ
ฮะฉันคิดว่านายจะรู้ซะอีกอ่ะ โอ้ย ใครวะนี่คือ
แคปซูลเวลา
แคปซูลเวลา
ใส่เวลาเข้าไปในน้ำหวาน
ฮะ
ใส่เวลาเข้าไปในน้ำร้อน
แสนวุ่นวายของพวกเธอซะจากนั้นก็เอาน้ำหวานที่หมักก็ไปจากนี่ ซะวันไปกับเวลาส่วนตัวของฉันหยุดมาสร้างความวุ่นวายที่นี่สักทีเธอได้โปรด please
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยมีของดีแบบนี้ทำไมไม่รีบเอาออกมาแต่แรกอะ
เออ
โอ้โหนี่ความผิดฉันใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่
จูจูเสียเร็วเข้า
ฮะเออ นี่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  เรียบร้อย
เย้ในที่สุดก็เรียบร้อย
ใช่ เอออะไรฮะว่าไง
อุ้ยอร่อยจังเลยอะแต่ว่าน้ำหวานยังหมักไม่เสร็จเลยอะ
ฮะ ฮะโอ้ยจริงด้วย อาจารย์หมีฮู นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะน้ำหวานไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ฮะเฮ้ยยังไม่เลิกวุ่นวายอีกงั้นเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็แก๊กก็แก๊กเธอใช้เวลาหมดเลยเหรอเนี่ย
ฮะเปล่านะฮะผมแค่ตั้งเวลาในหายแค่สี่ชั่วโมงเองครับ
เออใช่แค่ตั้งเวลาสี่ชั่วโมงเอง
เออเออ
เฮ้ย
อืม
ไม่มีร่องรอยของเวลาเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่ากล้าขายของปลอมให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เออ ฮะ
ฮะ
เออเออ
อ่า นี่นั่น
แล้วยังไม่มีส่วนลดให้อีกคิดว่าฉันโง่หลอกง่ายหรือยังไงกันนะหมูโอ้
ฮะ เออ รอผมด้วยฮะผมไปด้วย
เออไม่ได้นะถ้าเราไปใครจะเฝ้าน้ำหวานล่ะ
โถ่เอ้ยทิ้งน้ำหวานไว้ตรงนั้นไม่มีใครขโมยกินหรอกอีกอย่างตอนเนี้ยมันยังกินไม่ได้ไปเถอะเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นไป
แต่ว่าแต่ฉันอยากทดลองดูว่าเวลาที่ตั้งไว้ได้ผลหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ
ไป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 เถอะน่าดื้อจริง
น้ำหวาน
นี่บาเบ้
อ่าอาจารย์หมีฮูมาได้ไงวันนี้มีสินค้าเข้าหลายตัวเลยนะ
ฮะ
สินค้าที่มีประโยชน์กับนายฉันได้เก็บไว้ให้แล้วนายจะดูหน่อยไหม
ฮะนายถูกคนอื่นหลอกแล้วนะแคปซูลเวลาเนี่ยเป็นของปลอม
อ่าแคปซูลเวลานี่เป็นของปลอมเหรอ
เออเด็กเอามาดิ
เอออ่าฮะ
ขอฉันดูหน่อยสิว่าเป็นโรงงานไหนผลิต
ฮะคุณถูกหลอกบ่อยๆเหรอฮะ
ไม่ใช่ คนเราจะคบหากันน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเชื่อใจ ฮะ
เออ
แต่ก็คือจูจูเสียใช่ไหม
เออเออ
เอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ย
สวัสดี
โอ๊ยเจ็บ
ฉันชื่อบ๊อบบี้นะ
อ๋อเออ เอ๊ะ เออนี่เป็นสัตว์เลี้ยงต่างดาวให้นายเหรอ
ใช่เซียวเซินเป็นคู่หูของฉันเองอ่ะ
เออ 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 ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
<laughs> อ้าวจูจูเสียเป็นคนตลกแบบนี้แต่ไหนแต่ไรเหรอ
<laughs> จูจูเสียอย่าซื่อบื้อไปหน่อยเลยเสี่ยวเส้นมีความสามารถพิเศษก็คือพรางตัวเขาแค่พรางตัวเท่านั้นน่ะ
อ่าว้าว เฮ้ยเจ๋งไปเลยเออ ฮะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
นอกจากตัวเขาแล้วไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ไหน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย เออ
โอ้
อาอูทำไมเสี่ยวเส้นดูแปลกๆอะฮะ
เขาสายตาสั้นนะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเสี่ยวเส้น แว่นตา
หาเจอแล้วแคปซูลเวลาชุดนี้เป็นการขายส่งจากการแลกเปลี่ยนเวลา เรา เราไปสำนักแลกเปลี่ยนเวลากันเถอะไปถามเจ้าของให้ชัดเจนให้รู้เรื่องรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
ไป
ฮะ นายอยู่ที่นี่แหละรอฉันกลับมา
เออเออเออ อ่าโอ้
โมโห
โอ้
อ๋อ
โอ้มีอะไรแปลกใหม่เยอะแยะเลย ว้าว
บ๊อบบี้นายคอยดูแลพวกเขาให้ดีด้วย
ได้เลยนายไปเถอะ
ฮะ ฮะ อาอูนายดูสิกระปุกออมสินหมีตัวนั้นน่ารักจังเลย
ฮะ
อยากได้อยากได้
ไร้สาระน่ะไม่เห็นจะกินได้เลย
ห้ามแตะต้องนี่คือกระปุกเบิกเวลาตอนนี้หากนายมีเวลาไม่พอนายสามารถขอเบิกใช้เวลาในอนาคตได้
ย่อย โอ้
แต่ตามคนที่เคยใช้บอกว่าผลข้างเคียงรุนแรงมากไม่ใช้มันจะเป็นการดีที่สุดนะ
ฮะ ผลข้างเคียงอะไรอ่ะ
เออฉันไม่เคยใช้อะไม่รู้เหมือน
โอ้ ย
โอ้
กันไปได้แล้วที่นี่ไม่มีอะไรสนุกหรอกฉันจะพาพวกนายไปเล่นทางโน้นกันนะ
อ๋อ ได้ได้
อืม
ว้าว
นานมาก
เอ้ยที่นี่ดูเหมือนไม่ได้แตกต่างจากดวงดาวเทพนิยายเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนี่
เออ
พวกนายดูให้ดี
ฮะ โอ้
โอ้
ว้า
ว้าว ว้าวแอปเปิลต้นนี้จะต้องกรอบอร่อยมากแน่เลยอ่ะ ว้าวหวานกรอบอร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
น่ากินมากอืมอร่อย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 
สนุกใช่ไหมล่ะยังมีของสนุกอีกเยอะแยะเลย
จริงเหรองั้นรีบพาพวกเราไปเถอะ
ตามฉันมาทางนี้
เออได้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  นำไปนำไป ฮะ ฮะ
โอ้
โอ้
โอ้ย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 
ฮะ โอ้ ฮะ
อย่าหนีนะ
ไม่หนีก็โง่แล้ว ต่อไปก็เป็นตานายแล้ว
เฮ้ยอย่านะ ไม่เอา
อย่าหนีอย่าหนี
อ่า
นี่ ฮะ ฉีดมั่งฉีดมั่งนี่
โอ้ย
นี่
โอ้โอ้
โอ้ย โทษที ฉีดเยอะไปหน่อยนี่นี่ฉีดอีก หนุกหนุกหนุกอ่ะ
เฮ้ย
เออโอ้โหเสร็จแล้ว
อย่าหนีนะ
หนีเร็ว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  โอ้ยชนชนใครวะโอ้ยขอโทษครับ
<laughs> ไม่เป็นไรสิ่งที่พวกนายเล่นเมื่อครู่เป็นเพียงของเล่นอนุบาลนะไม่เห็นเท่เลยอ่ะ ฉันมีของเล่นที่น่าสนใจกว่าเยอะทั้งเท่และสนุกด้วยพวกนายอยากลองเล่นไหมล่ะ
เออคือว่า
เออไม่ดีกว่าขอบคุณนะฮะ
<laughs> อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธฉันจะแนะนำให้พวกนายได้รู้จัก อืมหมากฝรั่งในอนาคตรสชาติแปลกไม่เหมือนใครขายดีจนไม่พอขายกว่าฉันจะหาซื้อมาได้เนี่ยมันยากลำบากแสนเข็ญเลย
ในเมื่อหาซื้อยากแล้วนายเก็บไว้กินเองเหอะ
เออถูกต้อง
ไงอร่อยจริงๆเหรอ
อืมแน่นอน ไม่คิดว่าพวกนายจะขี้ขลาดแบบนี้ไม่มีความกล้าของนักสำรวจซะเลยทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆ อืม อืม
กินยั่วด้วย
อ๋อ
อร่อย
เฮ้ยอืม
ไง ชอบไหม
ว้าวอร่อยมากจริงๆอ่ะโอ้โห
บอกแล้ว
อ่า ขอด้วยขอด้วย มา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 ขอบคุณครับ
ของก็ให้นะ
ว้าวนี่เป็นของอร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลย
ว้าว อืม
ว้าว
เออเออเออ
คุณคิดว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเดฮะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเป็นความผิดพลาดของทางร้านเองผมจะเอาของใหม่ชดใช้ให้คุณนะครับ
เฮ้ย อืมดี
ครับ นี่ครับ
อืมอืมนี่ก็คือแคปซูลเวลาจริงๆใช่ป่ะฮะ
อันนี้เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้าวันนี้รับรองว่าใหม่แน่นอน
อืมอืมฉันต้องเสียเวลาไปมาที่นี่รู้ตัวไหมว่า สิ่งที่คุณทำได้คือการหลอกลวงลูกค้าเดี๋ยวจะฟ้องสคบ
อะต่อเอ้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ
คำขอโทษนะไม่สามารถหวนคืนเวลาที่เสียไปได้หรอกฉันต้องการการชดใช้
อ่าอ่าโถ่เอ้ยขอโทษจริงๆครับคุณต้องการชดใช้ด้วยอะไร
อืม <laughs> หินแร่เวลาเอามา
อ่า
อืมอืม
เอ่ออ่ะอ่ะอ่ะมาขอเพียงคุณพอใจไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ นี่
กลับพวกเรากลับบ้าน ยืนทำอะไรกันอยู่กลับสิกลับกลับกลับ กลับเร็ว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 
อาจารย์หมีฮูผมขอใช้แคปซูลเวลาในการหมักน้ำหวานได้ไหมครับ
เอ๊ะ อืม อืม เอาไปสิ
เออเออ ฮะแคปซูลแคปซูลแคปซูล อาจารย์หมีฮูผมขอใช้แคปซูลเวลาในการหมักน้ำหวานได้ไหมฮะ
อืมอืม อืม